ภิติโย วิวัสสันตุสัพพะโลกวินัสสันตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีเตกายโยโก
ออกติ เออ
ดวงอีดวง เอาเอาถือเอานี่
อืมอาหาร
ไปไว้อีดวงเอออีดวง
เดี๋ยวลงวัดพี่น้อง ไปจังหันเนาะ กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อมื้อนี้ มาดอนก็สิไปถ่าย แม่น้ำคิงเพิ่นสิไปจังหันเนาะพี่น้องเนาะ คือว่า ต้องไป คู่มื้อ เออต้องไปอาทิตย์หนึ่ง
ไปวันค่าอันนี้มันเป็นจูเฮามื้อนี้
มี วันอังคาร มันเป็นจูเราเนาะ
หน่วยเฮาหั่นนะ
<laughs>
สบายดีพ่อแม่พี่น้องกาสบายดีเด้อ
บิณฑบาต ขึ้นบิณฑบาต บิณฑบาตบ่ทันแล้วมาก่อน เข้าวัดที่คือ อู้ฮอดวัดแล้วบ่มีคน มาไวเกิน
เอาทุกคน
ย้อนแสง
ใส่กันนะเนาะ ใส่ตั้งค่ากันเนาะใส่กับไข่เนาะพี่เฒ่า
อืม
อืม
เออจนเอาจนแน่
นั่นนั่นนั่น บ่เอาขึ้นอีก ยาน
นี่เด้อไหม
ขึ้นเมืองแม่เด้ออื้อ
บ้านมัน
ไป ย้อนแสง
จะโต
โดย
อืมเอ้ย
เปิดเป็น
อืม
บ่เป็นก็ใช่อีกแล้ว
ใช่อยู่มันสำนี่ค่ะดูอีรวงปีนี้แน่นี่บอกเป็นบอกดีแท้
โอ้ยกูลงข้าวขี่รถมา
ๆโอ้
กูขี่รถมากูรถ ลง
ได้ขี่รถลงร้านทางนี้
อืมขี่รถไหนขี่ขี่รถเฮ้ยหนู กับ
เบิดเท่านี้นะว่าคนมา
เบิดแต่ได้เนาะ
เดี๋ยวมาแล้ว ก็อีนางน้อยก็
จนนะเขามีแต่ผักเนาะ
ทั้งบ่เรียน
บ่เรียนข่อยเอามา
บ่ผักแล้วบ่
อืม
เพิ่นมาถ่ายคลิปมื้อนี้
เออ
อ่อมปลาดุกมาคักเลยนะ
อืม ดง
ไฟแต่มันยาดุไป
ลูกอ่ะ
ส่วนนั้นเขามีแต่ผากเอาพี่น้องเลย
ลูกบักน้อย
ลูกแปลง
โอ้
ลูกบัก
เออ
ปกติกันหลาย
น้อย
ลูกน้อยลูก
อยู่ดอกติบข้าวก็ได้อยู่แต่ว่าเขาผากเอา
ลูกยาท่าน่ะ กำลังใหญ่อีก
อืม
เพราะว่ามันยามเกี่ยวข้าวเขาออกมานาเบิด
บักน้อย
ผู้ใดเขาค้าเขาก็ผากเอาหมด
มันเละเลยสะสีได้
นี่อันนั้นแหละจังบ่
เนาะ
เนี่ย
เพิ่นกำลังมาแต่บิณฑบาต
ปฏิบัติลูกบอก
อืมพวกเฮามันก็ยังได้เว้ย
ลูกบ่โดด
เฮ็ดหยังพ่อใหญ่หมอน
มือค่อยจะบน
เออมาก่อนคอยนี่ละ
ลูกพัดดิลูกโซ่คือกันอะ
เฮ็ดหยังคือบ่เห็นไปหาบาท
อืม
โอ้
แม่นกูว่า
มันใหญ่ก็เตือนร้านเนาะโอ้เราไปเลยล่ะเรา
อืมไปเดี๋ยวเราก็บ้าโลดเดี๋ยว
ไม่ได้บ่ได้เอา
เขากินข้าวนี่นะนะโอ้
เออ
ยักดีใจจังเพราะเออเออถูกยังนะ นี่ถูกเลย
ยะถาวาริวหาปุราปะริปุเรนติสักขังเอวเมวะอิโตทินังเปตนัง อุปกัมปติอิสิตังปฏิตังตุมหัง ขิปะเมวะสมิญสันตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา
สัพพิติโย
วิวัสสันตุสัพพะโรโควินัสสันตุมาเต
วิวั สันตุมาเต
ภ
ภ
วันวันตลายโยสุขีเตกายโยโก
วันวันต ภาวะอภิวัน
ทานาสีเนสนิจังวุตาปัญจานิโลจาตาโลธัมมาวตันติอายุวันโนสุขัง
เท ตา วตันติ
ภาลัง
อา
อาทาสิเมอากาสิเมญาติเมตาสกจาเมเปตานังทักขินัง
ทัสสะบุเป
กตมานุสนังนายลุนังวสุโกวายาวัญญปริเทวานันตังเปตนามัตตยาเอวังติทันติญตโยอายัญจโกทักขินาทินา
สังฆเมสุป
อิติจติกาลตังอิตายสัตนาโสอุปกัมปติโสญติธัมโมจะอายังนิตัสสิโตเปตนาบุสจักตาอุลลาภลัญจภิกขุนามานุปตินัง
ตุเมปุญญัง
ปัสสุตังอนาปกันติ
เข้าเข้าไปสนอง
เอา มันบ่อยาก มันข้างถิ่นก็ไปเลยแล้วเห็นมาเห็น
นี่สิถ่ายบรรยากาศรอบๆวัดพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง รับพรนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็เป็นซิมเนาะ บ้านปากบ้านนาในเมืองชนะสมบูรณ์แขวงจำปาสัก แล้วก็นี่เป็น บ่อนสันเขา อันนี้บ่อนอันนี้ บ่อน อันนี้หยังวะ สารวัตรนะ เขาอยู่อยู่
พอมันขึ้นเขาเลื่อนเนาะ มาจะเจ้า
ไผคนเขาให้เพิ่นบ่คะ
อืม
โอ้เห็นรถเขามามื้อเช้า
มาจะเดินไปแล้วมาแล้วมาชิมาจะบ้านนี่เอง เขาขายเขามา
ยังก็นับใหม่เบิ่ง
เจ็ดเจ็ด
หนึ่ง
เมื่อยเนาะ
เก้า
หนึ่งสอง นับใหม่เบิ่ง
แม่มันก็เศร้าเองมัน
ไป
เจ็ด
นับใหม่
อันไปอัน
เจ็ด แปดเก้า
นี่ชวนมันหนึ่ง
สิบ หนึ่ง
คนตามเขากับไปน้ำลายเลย
สาม สี่หกเจ็ดแปดเก้า
สองสามสี่คือบ่มีสาม
ใช่เธอ
คือสองมีแต่สี่
ใช่เครื่องอะไรเขา
ฮะ หึ
ผักกัน
เจ็ดแปดเก้า
เขาก็เรียกเขา
เจ็ดแปดเก้าสิบ
จัก เนาะข้างในเนาะ
นับก็บ่ถึง
มันอ่ะ บอก
เขาจ้างไปเลย
เด็กเจ้า
ไปห้าอันนี้ไปกระทืบ แต่ว่า
<laughs> จด
การก็สื่อเสร็จทุ่งไม้ สู่ทุ่งเอาไว้ยก หัวแม่บอกหัว
ปูกินเนี่ย
โอ้ยจะมาสิกินเย็นแต่เช้าแต่เสียเอาแต่ได้บาด
เด้อเด้อเด้อ
เห็นกระโดดดุ
ใช่เลยอันนี้อัน
มันเป็นจังซั่นแต่เห็นโถมันยาน
โธ่ข้างไม่ดีมา
เบิ่งเฮ็ดแห้งเลย
พ่อยังกินเหล้าอยู่คิดคือเก่าแล้วเถ่าเลยบอกว่าพังแต่ยา
เอาให้ได้เลยข่อย
กินแต่ว่า
อยากไปอยากไป
เนี่ยคนเคยกิน
อยู่บอกมันว่ามันกินอยากกิน
ไม่กินแต่ก็ไป
อืม
เอาละบ่
ว่าเนี่ย
เอายัง
เบิดแล้วบ่เขากินอะไร
เอายังไง
โอ้ย
เขาบอกเฮ้ยกินจับออกไปเนาะเขาออกมา
เอาเอาใส่ก่อน
บอกไปแบบ
เขาไปหนองหูอืม อีเขามามัน
โทษน้องคิงก็กินดีโดตะเลิกแท้
อืม
บ่ เจ้านี่
เจ้านี่กินข้าวเจอโอ้เขาพอดีมีแต่เขาเย็น <laughs> ตรวจปวดอยู่เถอะสิ เหนียวกับปะนันเฮ้ยเหนียวจังเลย
ติ๊กนี่
มาหลับแจงแค่เหนียว
เขาไปไล่
บ่ อืม
นั่นดิ ติ๊กไปเจอ
อันนี้ของ นี่น่ะใหญ่
ของอะไร
โอ้ โอ้
พาเขาอยู่
คงทุก คงทุก เนาะ
ก็คืออะไรของคน เออของ ก็หมอลูกตัวไหนตัวนี้บ่ เออมีไหนเนาะตัว
กินข้าวพี่น้อง
ละมากิน
เห็นกินหำ
เอ็มพอ
แต่พอกินแล้ว
เอาแล้วมอน <laughs> อืมเขาตึงกินบ่กินจะกินเฮ้ย
เรียกเขาคอยที่แม่เขาใหม่ๆนี่
นี่เขาตึงโอ้
ข้าวควายข้าวข้าวไหม้
เขาเกี่ยวบางอย่างอยู่เขาเป็นเขา
เอามาอย่างนี้เหนียว
เม็ดเนาะ
อืม สวยสวย โอ้ยมีแต่น้ำแข็งนะคิงนะมันหวานมันละลายเบิดอะ
เอ้าเขาตึงบ่กินจะกินเนาะ เขาเนี่ยจวน ไปยิงในพานเรียกกันหลับจากอยู่
กินไปอ่ะ
เดี๋ยว กินมัวไร
ใช่ปะล่ะ ฮะ
เนาะ
มีแต่อาหารบ้านนานะพี่น้องเอ้ย
ยังยังเนี่ย ยังไข่บ่
มีเอียงแหน่วะมีป่นกบ แจ่ว เอียงอัน
เอา
อ้อม
เอาป้า
อ้อมปลา ตัวนี้ยัง
สุปจอม
สมบัติจอม ตัวนี้
แกงเฮ็ดตัวนั้น
แกงเห็ด แล้วก็มีหมากไหม้
โอ้โห ปะ
มีหมากกล้วยมีหมากเกี้ยง สม
มีไข่เนาะ
ระยะยาวคนกันไปนะ
ได้บรรลุออกมาเนาะ
อืม <laughs> กินสำนี้ก็โอเคแล้ว
อืม
กินข้าวว่าแซ่บๆเลยหลาย
<laughs> เห็นบ่
อืม
ยังมีกินจังหน่อย ไปมักแซ่บละ
อืม มันยัง
จะได้ระบาดนี่
ใส่ละทุงบางอย่างไปแบบ
ตัวนี้กระทงบักใหญ่
ไม่เอาบ่ใส่ใส่จอกัน วิธีออกของมัน
อืม
เห็นเนาะ อ่าอ่ามันว่ามันเบิดความหวานเนี่ยมันยังแต่น้ำแข็ง
บ้านใส่กันแต่ก็มัด ต้องกินมันอยู่มันเนี่ย
น่าเสียดายนะเนาะมีคนสิทิ
มันน่าจังบ่าลูกค่ะ นั่นนะ
ไป ขิงไปล้างถ้วยได้ไหมล่ะ
เด้อกวาดมันดิบเขากัน
ไม่เดี๋ยวนี้เอาละเอาไปไปเลย โอ้ยไม่เอาละเอาคนตา
ฮะ
เพราะว่าเนี่ยเอาละเอาคนเอาไปไว้
นี่มันได้เห็น
โอ้ขอเฮ็ดอยู่แล้วจะไปเอา เอาอยู่บนหลัง
มีอีดอกอันใหม่หันเอาอันใหม่ได้บ่ อันนี้อันใหม่อยู่เกาะโต
ใช่
อันนี้ อีดุมดุม
มีบ่สำใดนะ
มีอีเดียว เออ
ไม่ก็เอาไปเลย
เอออันนี้เอาดู
จากนั้นมาอัน
อย่าเฮ็ดดูแม่ละเอ้ยแม่ละเอ้ย
มาอัน
อืม
อย่างนั้นน้ำ ไม่กิน อีนั่งใหญ่ที่กันมันมีเรื่องมันบอกว่า
จะสิโต๊ะนะขิง
คนมาก็บ่หลายพี่น้องเอ้ยคนมาจังหันเพราะว่าเขามีแต่ผากเอาเนาะ
ส่วนมันจะผักเอา
คือจั่งซี้แหละมี <coughs> สองคนสามคน
อือ
คนหลัง
แต่ละมือก็มีแต่แนวนี่แหละ สองคนสามคน
มีแต่ผู้เฒ่าลางเทื่อคันสมมุติว่าบ่มีผู้หนุ่มมาก็ผู้เฒ่านะพี่น้องเอ้ยล้างถ้วยเนาะ เวลากินแล้วนี่ เพิ่นก็ล้างถ้วย นี่เรา
ถอยมานี่เด้ออีดอกถอย บ่
ล้างถ้วยแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยจั่งสิได้เมือ
ว่าข่อยบ่ได้ ภาพอีหยัง
ลาบ่เล่นนะลูก
อย่าเด่นนะคิงไปบ้านเถื่อนพูปะ
เจ้าก็อยากล้างถ้วยคือกันบ่เนี่ยหึ
ผู้หญิงเพิ่นก็ได้เอาเพิ่นได้แนวนะ โอ้ยอยากก็เฮ็ดบ่ลูกหั่น อืม ตัวเหือดได้เฮ้ยลูกตัวเหือดแล้วเขามาไหนป่อง
อืม ไปไปไปเน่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 
เจ็ดๆๆ
ป่อง
ย่านอยู่แล้วพอไป
โด ยว่าเจ็บแล้ว
ค่อยค่อยติล่ะ
ป่องมันหาไปทางยันเข้าไปจับเป็นผู้หญิงไป
จะได้เจ็บบ่บางอย่างนี่ฮะ เจ็บบ่บางอย่าง
เดี๋ยว
ไปปาดเรือนต่ออีก โอ้
แต่พออันนี้เป็นยังไงบ่เอา
ผู้หญิงมันจับไปอยาก
เก็บแล้ว กวนนะ
เฮ็ดเอาผู้หญิง
พอเฒ่าก็ได้
โอ้ยขนาด
ผู้หญิงคือลูกสตุยเพิ่นบ่ทำได้เด้
หมอเงินหมอโอเพื่อน
โอ้ยปับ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 
หมอมือหมอจีนแล้วก็เก็บไป
มันเป็นเตาอยากหายเด้ของเฮ็ด
ไป เมื่อ เอาได้ไหมถ้วย
เอาวันนี้ให้ลูกสาวไปย่างเอง ไป ตอนเพลนี่ เอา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 เฮ้ย จะแม่นเด้เนาะไปย่าง โอ้ยโอนแก่ดินอยู่ แหน่เห็นบ่ได้ <laughs> เออ ไปคืน
พอกันอยู่เพื่อนพี่น้อง ตอนไหนก็มาฮอดเพื่อนนะพี่น้องเก่งมาปิดคลิปนั่นล่ะ ไว้ ไว้เอาปิดคลิปเนี่ยพี่น้อง โอ้สีขี้อู่นี่หึ ขี้อู่อ่ะ หึ ขี้อู่ขี้อู่ให้ อันสบายดี สบายดีมากอันตุจ้า อีลาไปจังหันมาบ่บ่ บ่ <laughs> อ่ะมาปิดคลิปหน่อยไหม โอ้ไปใช่ละไปใช่ละ อ้อยสำหรับคลิปไปจังหันเนาะก็สิจบลงเพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราหน่อยเด้อ บ่มีหยังหลาย <laughs> ใจฮะ เออปีจีอูปิดคลิป ปิดคลิป ปิดคลิปนับหนึ่งถึงสิบเบิ่งฮะ คิว <laughs> พอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี